TheChampion มวยไทย
ในพิกัด 56 กิโลกรัมครับสายแรกครับยอดอนุชาปอประจันศรีครับนายอนุชาอวนมาตราครับ รถถังเมืองหนองบัวครับจากอำเภอนากลางครับจังหวัดหนองบัวลำพูในวัย 20 ปี ส่วนสูง 161 เซนติเมตรครับ3ฟอร์มหลังนั้นชนะ 2 แพ้ 1 จากปอประจันศรีส่วนด้านนักชกในมุมแดงครับสิทธิชัยหรือว่านายสิทธิชัยเต็มรามจากอำเภอดวนขนุนจังหวัดพัทลุงในวัย 36 ปีครับ3ฟอร์มหลังนั้นชนะ 1 แพ้ 2 คู่นี้ครับเคยเจอกันมาแล้วซึ่งครั้งก่อนนั้นเป็นยอดอนุชาที่แพ้ให้กับนักชกรุ่นพี่ไป และปัจจุบันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นดาร์บี้แมตช์ เพราะว่าทางด้านนักชกในมุมน้ำเงินนั้นเป็นนักชกจากกองทัพภาคที่ 3 ครับส่วนมุมแดงนั้นมาจากกองทัพภาคที่ 4ดาร์บี้แมตช์ครับ ทั้งคู่นั้นรับราชการเป็นทหารอยู่ด้วยครับ
นี่ครับมาชมกันเลยครับยกที่1ครับ ยอดอนุชานี่มาด้วยความแค้นครับ วันนี้ได้ล้างตาได้มาแก้มือก็ถือว่า มีโชคหลายชั้นครับ ชนะได้ล้างแค้นได้ก็ยังได้เข้าชิงด้วย นี่ครับต้องมีความมุ่งมั่นเป็นพิเศษครับไฟนี้
สายกระแทกเข้ามาคู่นี้นั้นเคยเจอกันมาแล้วแล้วชกกันได้อย่างสนุก ได้โอกาสมาชกมวยรอบแล้วแม่ต้องบอกว่าบังเอิญเหลือเกินครับเนื้อคู่กันแล้วไม่แคล้วกันครับ จับฉลากถูกคู่มาเจอกันอีกครั้ง
นี่นะครับเรียกว่าสวรรค์สร้างมาครับ สร้างมาให้เราคู่กันครับเอาละครับ ยอดอนุชาเดินเข้ามาเป็นเรียกเตะขวาเตะขวาโต้ เล่นเกมหนักๆครับ
จิกเข้ามาด้วยลูกถีบครับ ทางด้านยอดอนุชากระแทกด้วยซ้ายตบด้วยซ้ายครับ นี่ครับวิ่งสิทธิชัยโต้คืนครับแล้วพยายามจะเติมด้วยแข้งขวาเล่นงานไปที่บริเวณต้นขาซ้ายครับ
ออกมาแต่ละครั้งนี่หวังผลตลอดครับทางด้านสิทธิชัย ยอดอนุชาเตะซ้ายระวังแข้งขวาเป็นนักมวยที่ยืนใกล้ๆครับ ถนัดทั้งสองได้ครับเอาทั้งซ้ายทีขวาทีเอา1-2มาจากสิทธิชัยเอาคืนหนักๆครับเอาละครับเล่นแบบนี้จะครบยกหรือเปล่า
นะครับซ้ายเข้าบริเวณพับใน ขยับเข้ามาเสียบด้วยซ้ายอีกครั้งครับ ยังจะรูดมา ยอดอนุชาจับรัดเอวเอาไว้ครับ ยังตีไม่ทันครับ
กรรมการสับมือครับยอดอนุชาเดินต่อสิทธิชัยแทงขวาเราล็อกเอาไว้ยอดอนุชา จังหวะเด้งเข่าซ้ายได้มา หลุนไปที่วงนะครับเด้งไปเสียบไปครับยอดอนุชา
นี่ครับเพียงแค่ยกแรกก็เห็นความสนุกแล้วครับ ปักด้วยศอกซ้ายเข้ามาครับยอดอนุชา แล้วเล่นไปที่ฐานล่างครับจากทางด้านสิทธิชัยนี่นะครับ เกมเข้มข้นครับวิดักด้วยเข่าซ้ายครับ
นี่ครับโอ้โต้ด้วยความรัดกุมของทางด้านสิทธิชัยยอดอนุชาเตะมาสิทธิชัยดันทิ้งไปครับเอาแล้วครับเอาคืนทุกจังหวะครับไม่ยอมเสียเปรียบ
บุกเข้ามาอุ้ยจังหวะแทงขวาเอาเลยครับถูกแม่แต่ถูกทางด้านยอดอนุชากดมาเสียบหักคอแทงเลยครับ เอาเลยครับเสียท่าครับทางด้านเจ้าสิทธิชัย
โอ้นี่นะครับเข้ามวยรวมครับโดนแทงขึ้นมาหนักๆน่ากดดันหรือเปล่าครับสิทธิชัยยอดอนุชาเตะขวาล็อกนายมาสิทธิชัยเด้งเข้าขวา เอาละครับมาประลองเกมกำลังวงในอีกครั้งหนึ่งครับ
เอาละครับเสียบเข้ามาสิทธิชัยเขนแล้วแม่พยายามจะโยนอู้แล้วเติมด้วยศอกขวาครับ เอาละครับยอดอนุชา ธนาสิทธิชัยบุกหนักเลยครับ ขวางแล้วเสียบเข้าไป ยกที่2ครับ
เปิดฉากมาสิทธิชัยเปิดเกมไปก่อนครับ ยอดอนุชาพยายามเติมศอกเอาละครับหัวร้อนด้วยกันทั้งคู่จับในมาล็อกในแล้วเสียบซ้ายจากยอดอนุชา
เอาละครับ พยายามจะขวางแล้วแทงซ้าย สาดด้วยแข้งหน้าครับทางด้านยอดอนุชาแต่วันนี้เขาบอกว่าเขาจะเอาสภาพร่างกายความสดเนี่ยเข้าว่าครับเอาเลยครับต่างฝ่ายต่างบวกครับ
แลกไปแลกมาเนี่ยรู้สึกจะมีเลือดกับเซนมาเล็กน้อยครับเดือดจริงครับเอาละครับได้เรื่องจนได้ครับ
ยุ่งเลยครับพี่น้อยทำยังไงดีครับแบบนี้ปัญหาเกิดแน่นอนครับ เอาละครับต้องเข้าในครับธนาสิทธิชัยพยายามจะขวางเอาไว้ครับ
นี่ครับมีเลือดจากปลายศอกยอดอนุชาครับแสดงว่าเป็นเลือดของทางด้านสิทธิชัยหรือเปล่าครับเอาละจับในมา ยอดอนุชาล็อกล่างตีไม่ได้ครับกรรมการพิวัฒน์มันคงแยกออกมาก่อน ครับเกมเริ่มเดือดครับ
ขยับเข้ามาแทงซ้าย สิทธิชัยพยายามจะขวางเช่นเคยครับแล้วรัดตีเลยครับ เอาเลยครับถูกรัดเอวทำให้ทางด้านยอดอนุชาเนี่ยหันหลังให้คู่ต่อสู้ครับ
เอาละครับสิทธิชัยจับในได้ หลุนไปที่วงนะครับลัดล่างเหนียวเหนียวพาเขาเชือกก็เด้งเข้าขวา เมบไปก่อนจิกไปก่อนครับทางด้านสิทธิชัย
นะครับพุ่งเข้ามาทิ้งด้วยศอกครับทางด้านสิทธิชัยแต่ว่าเลือดที่มีนั้นยังน้อยครับไม่มีปัญหาในการชกแน่นอน
นี่แหละเอาละครับต่างฝ่ายต่างวงสองอูตรงนี้โหนกแก้มซ้ายมาอีกแผลนะคุณจริงครับเอาละครับ โอ้สิทธิชัยได้มาอีกหนึ่งแผล
แล้วทางด้านยอดอนุชาก็เติมตลอดครับตบซ้ายเข้ามาขยับวางขวามาวืดครับเตะไปโดนเชือกครับ
นี่แหละครับความมันทะลักอีกครั้งครับกรรมการเบรกเกม
เอาเลยครับท่านผู้ชมครับมาเกิดแผลแตกแบบนี้โอ้โหท่านผู้ชมครับโหนกแก้มซ้ายแหว่งเลยครับ โอ้ต้องดูบาดแผลก่อนครับ นี่ครับ สิทธิชัยเพชรเรืองฤทธิ์โอ้โหได้ไม่ได้ครับดูจ้องนานเหลือเกินครับแพทย์สนามของเรา ยังได้ครับใจแข็งกันนะแพทย์สนามครับ
นี่แหละครับคุณหมอใจแข็งครับแต่ทีมงานในใจหายใจคว่ำคุณจริงครับเอาละครับได้ไปต่อสิทธิชัยเดินหน้าลุยเข้ามาเตะซ้ายเติมเข้าไปหาครับสิทธิชัย
แล้วเหมือนตอนนี้เนี่ยทางด้านเจ้า ยอดอนุชาเนี่ยจะคอยย้ำคอยซ้ำเข้าไปครับ
นี่ครับจะเกิดแผลเพิ่มครับเอาละครับบวกต่อขวา สิทธิชัยตอนนี้บ้าเลยครับเดินหน้าลุยเข้าไปหาจะเอาคืนให้ได้ครับ
เอาเลยครับจิ้มซ้ายเข้ามาวางด้วยซ้ายหน้าเบรกเกมกันหน่อยครับ โอ้ชี้ให้หน้าสิทธิชัยเข้ามุมแล้วเตือนไปที่ด้านยอดอนุชาแม่ถอยหลังเชิงรับแบบนี้เนี่ยนี่ครับไม่ถูกกับสไตล์แม็กครับ
นี่แหละครับต้องเติมเกมทั้งคู่แล้วครับ สิทธิชัยจับนายมาเสียบขวาเข้าไป เล่นเกมมาสุดสปีดครับตอนนี้รอช้ารอนานไม่เอาแล้วครับตอนนี้เล่นเกมขึ้นไปหาเตะซ้ายเข้าไปเตะขวาเติม
เอาละครับพยายามจะวางขวาอีกครั้งครับทางด้านยอดอนุชา ตั้งกำแพงเอาไว้ครับสิทธิชัย แยกครับแยกครับ ตั้งเกมกันใหม่เดินแม่เดินกันเดินไม่สนใจใครเลยครับทางด้านสิทธิชัย
นี่ครับประเภทไร้ความรู้สึกครับสิทธิชัย จับในมายอดอนุชาล็อกบนสู้ ไม่มีช่องในการเติมเข่าครับต้องแยกออกมาก่อน
ยังเป็นฝ่ายบุกต่อครับ ยอดอนุชาทีมงานเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแฟนต้าเล็กนะครับ ชูมือชูไม้สั่งให้ฟันศอกย้ำเข้าไป
นี่ครับจับในได้ครับสิทธิชัยเล็งด้วยเข่าเติมไปเรื่อยเสียบไปเรื่อยครับจับในก็ติดได้เริ่มเล่นเข่าขึ้นมา ขณะที่ทางน้ำมันเงินก็บอกให้ขยันครับอย่าไปรับอย่างเดียวก็ไม่ดีครับ
นะครับสิทธิชัยโดนศอกย้ำเข้ามาอีกครั้ง พยายามจะแซะเข้ามา เอาละครับวงในยอดอนุชาตีไปโอ้โหแต่ถูกแม่ต้องบอกว่าถูกสวน เอาละครับโดนแทงคืนเข้ามาครับจากทางด้านสิทธิชัย
นี่ครับสิทธิชัยเดินหน้าลุยครับ ยอดอนุชา พยายามพลิกออกข้างแล้วเสียบซ้ายโต้คืนครับ ดันแล้วเสียบงามๆ ครับยังมีเวลาให้ทำเกมครับเวลายังพอมีเหลือ
กระแทกเข้ามาโอ้โหเลยครับทางด้านสิทธิชัยตุ้ยลำตัวครับแล้วตีด้วยขวาเติม วงในอีกครั้งพยายามจะใช้วงในครับแซะรุ่นน้องครับ ก็ต้องชื่นชมทีมงานตอนนี้เนี่ยการห้ามเลือดเนี่ยค่อนข้างดีครับเลือดเนี่ยไหลออกมาน้อยครับ
นี่ครับจับในครับสิทธิชัยเด้งเข้าซ้ายเข้ามา หวังลุ้นที่วงในเป็นหลักครับนอกไม่เอาตรงนี้สิทธิชัยจับในอีกครั้งก็แข้งซ้ายมาจากยอดอนุชา เตะซ้ายแล้วดันสับศอกขวาไล่แขนสู้แล้วเด้งเข้าขวาครับทางด้าน ยอดอนุชาครับยังไม่ยอมเหมือนกัน
เอาละครับ แยกครับแยก เดี๋ยวมาใหม่ครับตั้งเกมกันอีกครั้งเสียบด้วยขวาแล้วพับไว้ครับ นี่ครับจังหวะแทงแล้วตั้งกำแพงเอาไว้ครับทางด้านยอดอนุชา
ครับยอดอนุชาตอนนี้ชิงเดินครับไม่ถอยแล้วครับจับในเด้งเข้าขวา สิทธิชัยล็อกในยังตีได้ไม่ชัดเจนครับกรรมการพิพาทแยกมาอีกครั้งหนึ่ง ครับต้องหาความชัดเจนให้เจอครับ
เอาละครับศอกขวาของทางด้านยอดอนุชาอีกครั้งสิทธิชัยจิ้มตัดเข้าไปอีกทีแม่นวดท้องครับ เอาละครับลากมาตีด้วยเข่าขวา
นี่นะครับได้คนละจังหวะได้คนละโอกาสครับ มีโอกาสดีด้วยกันทั้งสองฝ่าย ยังกดดันครับสถานการณ์แบบนี้ อาจจะเป็นเกมสั้นหรือต้องต่อในยกพิเศษต้องมาดูกันครับ
ศอกขวาของยอดอนุชาครับ พยายามจะขวางหน้าสิทธิชัยตี ยังคงเร่งได้สม่ำเสมอจริงๆครับทางด้านเจ้าสิทธิชัย
นี่ครับฟิตซ้อมมาดีครับ ฟิตซ้อมมาเพื่อไฟนี้เอาเตะขวามาจากยอดอนุชา ครับมีเวลาอีกเล็กน้อยครับจับในเสียบขวาจากสิทธิชัยเด้งเอาขวาตามเริ่มเล่นใหม่ครั้งครับสิทธิชัยครับ
เอาละครับ ในช่วงท้ายเกมนะครับ ถีบด้วยซ้ายดักเอาไว้ครับสิทธิชัยยอดอนุชาพยายามจะสลับแทง ขยับถีบด้วยซ้ายยัดเลยครับ อะไรครับท่านผู้ชมครับ ครบ3ยกเรียบร้อยเลยครับในคู่เปิดหัวของรายการซึ่งเป็นมวยรอบพิกัดน้ำหนัก56กิโลกรัม สายแรกครับ ใครจะคว้าตั๋วใบแรกสำเร็จครับ ยอดอนุชาปอประจันศรีครับรถถังเมืองหนองบัวครับจากอำเภอหนองบัวจากจังหวัดหนองบัวลำพู เจอกับทางด้านเจ้าสิทธิชัยเพชรเรืองฤทธิ์ครับนักชกรุ่นพี่จากพัทลุง ดูจังหวะภาพช้าครับพยายามจะปักศอกเข้ามา โดนสวนดักเข้าไปครับก็พยายามจะย้ำด้วยศอกเสมอครับแต่ว่าก็ยังแม่นไม่พอครับเอาละครับท่านผู้ชมครับไปฟังคำตัดสินบนเวทีกันครับ
ดุเดือดจริง ๆ นะฮะ คู่นี้เราไปลุ้นรางวัลกันดีกว่า It's time for Fighter Prize.
All right, ladies and gentlemen, after three rounds of actions, we go to the judges' scorecard for the winner. Blue corner ยอดอนุชา ปอประจันศรี.